สบายดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่ก็บ่อยู่บ้านพี่น้องเอ้ย ดาวเรืองกับอันลูกๆว่าสิพากันออกไปนอกพี่น้อง บ่าวไก่เพิ่นไปเวียกพี่น้องมื้อนี้ กองกระตุกพี่น้อง ตั้งแต่งานดองพู้นแหละ เก็บไว้ ได้ยินว่าอันบางคนผัดมาขอมาถามก็เลย แม่เฒ่าเพิ่นก็เลยเก็บไว้แนวนี้แหละ กองขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ย หากบ่ได้มีขี้เหงื่อเด้พี่น้อง มันมีแต่กระตุกน้ำเลยนี่นะ นี่ก็เป็นงัวเนาะพี่น้อง ตัวสีดำๆนะ ป้าพี่น้อง อากาศมื้อนี้ ฝนตกเด้พี่น้อง มื้อเช้านี่นะ แต่เช้าๆฝนตกนะ อากาศรอบๆบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ ว่าสิพากันออกไปนอกไปหลิ้นพี่น้อง แม่เฒ่าอยู่โฮงสี แม่เฒ่าก็บ่สบาย ก็เลยสิไปหาแม่เฒ่า เพราะแม่เฒ่าไปนอนอยู่โฮงสีตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ดาวเรืองก็ยังเมื่อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย กินบ่ได้ก็อดกินไปซั่นแหละพี่น้อง ว่าสิเก็บหมากยมไปกินอยู่โฮงสีพี่น้องเอ้ย จนบ่มีสีแล้วพี่น้อง ออกสีเหลืองๆเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวไก่ก็ไปเวียก ย่านค่ำพู้นแหละสิมาพี่น้อง เฮาก็เลยบ่มีเวียก ก็เลยว่าสิออกไปหลิ้นโฮงสี พาเด็กน้อยไปหลิ้นนำแม่เฒ่าอยู่โฮงสีพู้นแหละพี่น้อง มีแต่ผู้ไข้พี่น้อง หลานก็บ่สบายอยู่ในเฮือนนี่เนาะ พี่น้อง ป้า ตะกี้คันดาวเรืองพันได้ถือผ้านี่ ดาวเรืองปีนแล้วเด้อพี่น้องนี่ ปีนกินแล้วเด้อพี่น้อง เต็มต้นเลยพุ้น บ่มีไผกินเลยพี่น้องเอ้ย อยากลองขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ย สิตกบ่จักเนาะ เก็บเอาส่ำนี่แหละพี่น้อง <coughs> เก็บหลายย่านกินบ่หมด สิลงได้บ่บัดนี้ <coughs> ส้มพี่น้อง เพราะว่าเฮากะใหญ่มาโดยคำเขาพี่น้อง ใหญ่มาโดยคำเขาเนาะ บ่ได้ใหญ่มาย้อนอันคำนินทาดูถูกอิหยังต่างๆเนาะ เฮาบ่สนใจดอก ไผอยากเว้าอิหยังแนวใดก็เรื่องของเขาเนาะ เฮาเอาตัวเองให้รอด แล้วก็ทำตัวเองให้ดี เป็นแม่หรือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกๆเนาะ ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้อง ก็บ่ได้ต้องการอิหยังไปหลายกว่านี้ดอกเนาะ ส่วนเพิ่นอยากเว้าหยังกะอย่าเพิ่นแหละ ให้เพิ่นเว้าไปเนาะ บ่ได้สนใจแล้วก็บ่ได้ใส่ใจเลย คันว่าเห็นกะย้ายหน้าหนีแล้วก็แล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวไก่เพิ่นกะออกไปเวียกนอกบ้านมื้อนี้กะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอารถไป เพิ่นให้หมู่ บ่ฮู้ว่าจักโมงเพิ่นสิกลับเนาะ เพิ่นบ่ได้บอกไว้ หากดาวเรืองคิดแบบไหนจะเป็นตอนค่ำๆ พู้นแหละ บางยมก็ส้ม แต่ก็สิบ่ส้มแฮงพี่น้อง ก้อยแจ่วกินกับแจ่วนี่ก็โอเคอยู่ ตั้งแต่ว่าดาวเรืองน่าจะกินแจ่วบ่ได้ น่าจะอาเจียนพี่น้องเอ้ย กินซื่อๆ นี่กินได้อยู่ หืม หืม นี่มาแบ่งค่ะ
สบายดีป้าลุง
ให้ลูกอย่าเล่น อย่าเล่น มันเปื้อน อ้วน
ไปเด้อ
สิไปยงซีนะ
ไปไป ไปใส่สลบ ไปไปเนี่ย
หืม
ไป
ใคร
ไปไปสี
แม่แล้ว ไปแม่ค่ะ
พี่เราไปไผ
หลายคนก็ว่าดาวเรืองคือโทรมลงเนาะ
สิขี่รถไป
จักสิบ่ให้โทรมแนวใดพี่น้องเอ้ย กินข้าวก็มื้อละสองสามคำ ก็ยังบ่อยากอยู่ท้อง กินหยังบ่ได้เลย โดยเฉพาะอาหารนี่แฮงแล้ว เห็นซื่อๆ นี่ก็ยังเหม็นสิตายเลยพี่น้อง สิวก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ มื้ออื่นดาวเรืองก็สิได้ลงฮ้านเลยพี่น้อง รู้สึกว่าสิไคๆ แน่แล้วก็สิลงฮ้านแล้ว จักหน่อยว่าสิออกไปนอกพี่น้อง บ่ฮู้สิทางสิไปได้บ่เนาะ ดาวเรืองก็ยังเป็นสิเมื่อยๆ อยู่ ดาวเรืองน่ะเบื่อเด้พี่น้อง เบื่อคอมเมนต์มาแบบเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนนะ ดาวเรืองเฮาบ่อยากตอบเมนต์ซ้ำ เว้าไปมาล่ำมาลอย ได้ลูกสองลูกสามแล้วก็ยังแพ้แนวนั้นแนวนี้ จักแม่นเพิ่นฮู้ดีเนาะ สงสัยเพิ่นสิเป็นหมอบ่หรือว่าใด หมอก็ยังบ่ฮู้ดีเท่าเพิ่นนะ ดาวเรืองก็บ่ได้สนใจดอก แค่ปากหอยปากปูบ่ได้สนใจดอกพี่น้อง เพิ่นอยากเว้าหยังก็ให้เพิ่นเว้าไปเนาะ เฮาบ่แม่นว่าสิไปแคร์คนทั้งโลกได้เนาะ เฮาก็แคร์หรือว่าหวังดีเฉพาะคนที่หวังดีแล้วก็แคร์เฮาเท่านั้นแหละ ส่วนพวกมาหยอกมาแยกนะ ดาวเรืองบ่ได้ใส่ใจดอก แต่เฉพาะอันคนที่ชื่อสง่านี่นะพี่น้อง บางเทื่อเพิ่นก็เม้นดี บางเทื่อเพิ่นก็เม้นฮ้าย หากส่วนหลายเพิ่นก็สิเม้นไปทางแบบให้ผู้นั้นผู้นี้เข้าใจผิดเฮาดอก เพิ่นมักเม้นนะ ตั้งแต่แรกๆ พู้นแหละ ตั้งแต่ดาวเรืองเฮ็ดยูทูบแรกๆ พู้นแหละ ดาวเรืองน่ะจนจื่อเลยพี่น้องเอ้ย บางเทื่อเพิ่นเว้าดีมา ดาวเรืองก็บ่อยากตอบซ้ำ มันเป็นแบบว่าคล้ายๆ แบบตอแหลหั้นนะพี่น้อง โคตรแบบตอแหลเก่งเลยคนผู้นี้นะ หาแนวเปรียบบ่ได้เลย คันสิบล็อกก็บ่อยากบล็อกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวชีวิตมันสิบ่มีสีสัน ดาวเรืองก็บ่อยากบล็อกเนาะ มีแต่ว่าก็อย่าเพิ่นแหละ เพิ่นอยากเว้าหยังเขียนหยังก็อย่าแต่เพิ่นเนาะ เฮาก็มีแต่กดใจให้ แล้วก็แล้วพี่น้อง ค้านแบบ ค้านลำไรนะพี่น้อง ว่าตรงๆ ซะเนาะ ค้านลำไรแล้วก็บ่อยากใส่ใจหั้นนะ เรื่องมันบ่เป็นตาสะแตกแล้วเฮาก็ขี้คร้านใส่ใจเนาะ ชีวิตเฮาต้องเดินหน้า แล้วมันก็แบบมีอิหยังหลายอย่างที่มันสำคัญกว่าหั้น เฮาก็บ่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า ต้องเอาเก็บมาใส่ใจปานนั้นเนาะ อิหยังพอผ่านไปได้กะให้มันผ่านไป สิ่งใดที่มันบ่ดีเฮากะแค่บ่ไปยุ่งเนาะ ก็ส่ำนั่นแหละ ก็แค่บ่ไปยุ่งแล้วก็แล้วพี่น้องเอ้ย บ่จำเป็นว่าสิต้องเก็บมาใส่ใจอิหยังปานนั้นดอกเนาะ อีกอย่างทุกมื้อนี้ดาวเรืองก็โฟกัสแต่ลูกเนาะ ลูกในท้องนี่แหละ ก็ยังแบบว่าดาวเรืองก็บ่สบายหั้นเด้ ก็เลยบ่ได้คิดอยากไปวุ่นวายอิหยังนำไผอิหยังแนวใดก็อย่าเพิ่นแหละ เขาอยากเป็นแนวใดอันนั้นมันก็เรื่องของเฮาเนาะ เอาตัวเองให้รอดละพอพี่น้องเอ้ย ไปเว้าใส่ผู้นั้นผู้นี้นะ มันบ่ดีเนาะพี่น้อง มันบ่ดีใด ดาวเรืองคิดว่า คนที่มักหาเว้าให้หมู่หรือว่า ถ้าว่าอิจฉาก็ดาวเรืองก็ชีวิตก็บ่ได้มีหยังน่าอิจฉาเนาะ ก็เป็นคนธรรมดา เป็นผู้หญิงธรรมดา แล้วก็ครอบครัวก็ธรรมดาเนาะ หาเงินหาคำก็ธรรมดา หาเช้ากินค่ำพี่น้องเอ้ย กะหมดเท่านั้นแหละ เว้านำเพิ่นน่ะเนาะ เพิ่นสิมาเม้นหยังก็แล้วแต่เพิ่นแหละ กะบ่ได้คิดเคืองอิหยังดอก เพราะว่าคุมื้อนี้กะอยู่ดีมีความสุขส่ำนี้กะพอใจแล้วเนาะ ชีวิตเฮาก็บ่ได้ต้องการอิหยังไปหลายกว่านี้ดอก เอาละพี่น้องจ้า คลิปนี้ดาวเรืองน่าจะได้ขอลาเด้อพี่น้องเด้อ อีกอย่างกะสิไปเตรียมตัวให้ลูกเนาะ สิพาสุเพิ่นออกไปนอก พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง สบายดีจ้า